สวัสดีครับพบกับรายการทันเทนลงทุนทอง Special ครับรายการที่จะนำสาระความรู้นะครับมาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนทองคำแท่งนั่นเองครับทีนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากนะครับผมนะผมก็ไปรวบรวมในส่วนของข้อมูลของ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะครับมาดูว่านะครับกำหนดการในการประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับผมแล้วคาดการณ์นะครับจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตัวสกุลเงินดอลลาร์และทองคำครับเทปนี้พลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่กำลังลงทุนทองคำแท่งอยู่นะครับผมหากท่านผู้ฟังพร้อมแล้วกันแล้วนะครับก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
ทองคำแท่งรับขวัญหลาน พร้อมกล่องใส่ทอง ซื้อได้แล้ววันนี้
ก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของแผนการประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับที่จะเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับผมซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการนะครับ meeting กันอีกทีนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมนะก็จะมี meeting กันประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละ meeting เนี่ยนะครับก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของการทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและนะครับก็อาจจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยด้วยในแต่ละครั้งนะครับซึ่งนะครับเราจะพบว่านะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับผมจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเฟดนะครับก็มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วหลายครั้งด้วยกันนะครับผมนะฮะนะครับซึ่งซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็มีทิศทางปรับตัวอยู่ในทิศทางแข็งค่ามาโดยตลอดเลยนะครับผมนะฮะครั้งแรก สิบห้า มีนาคมเห็นไหมครับทิศทางตัวสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยนะฮะก็ทะยานปรับตัวแข็งค่านะครับต่อเนื่องเลยนะครับผมนะครับพอหลังประกาศเสร็จปุ๊บข่าวเล่นแล้วนะครับผมนะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยก็ปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับสุดท้ายนะครับก็ทะยานปรับตัวแข็งค่าขึ้นต่อนะครับเพราะว่ามีอะไรมีการประชุมนะครับอ่าพอประชุมเสร็จขึ้นอัตราดอกเบี้ยเสร็จนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับก่อนประชุมนะครับทองมักเอ่อตัวสกุลเงินดอลลาร์มักจะปรับตัวแข็งค่าทุกครั้งเลยนะครับผมนะฮะพอหลังประชุมเสร็จนะครับดอลลาร์ก็ปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับพอประชุมอีกระลอกหนึ่งนะครับก็ปรับแข็งตัวขึ้นค่าเอ่อแข็งค่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับแล้วครั้งที่สี่ก็แข็งค่าขึ้นนะครับประกาศเสร็จอ่อนค่านะครับรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบเดิมๆที่เกิดเกิดขึ้นนั่นเองครับและปัจจุบันครับนะฮะวันที่สองพฤศจิกายนนะครับเฟดนะครับก็มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแน่นอนครับก่อนประกาศเห็นไหมครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นเลยนะครับผมนะพอหลังประกาศเสร็จปั๊บนะครับดอลลาร์ก็อ่อนเหมือนภาพรวมในอดีตที่ผ่านมานะครับก็เลยส่งผลให้นะครับในช่วงของประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับดอลอ่อนทองขึ้นนะครับผมนะฉะนั้นนะครับ ในช่วงของการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยวันที่ สิบสี่ นะครับผมผมมองว่าแม้เฟดนะครับจะมีการนะครับ ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้แต่มองว่าครั้งนี้อาจจะมีการประกาศขึ้นไม่ได้รุนแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับจากก่อนหน้านี้เขาคาดการไว้ว่าน่าจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก่อนหน้านี้กราฟตัวนี้จะสูงกว่ากราฟแท่งนี้นะครับผมแต่พอหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับผมนะครับหรือมีการเลือกตั้งกลางเทอมของอเมริกาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขามองว่าเฟดนะครับน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งในตลาดตอนนี้คาดการณ์ว่าเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแค่ว่าจะขึ้นประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า ไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับมันทำให้โมเมนตัมนะครับทำให้ในส่วนของ ภาพรวมที่ราคาทองเนี่ยนะฮะ จะปรับตัวร่วงหรือตัวสกุลเงินดอลลาร์จะปรับตัวขึ้นไปแข็งค่ารุนแรงเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงนะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเขาก็ขึ้นอยู่ดีนั่นเองนะครับผมนะนะครับขึ้นไหมก็ยังขึ้นอยู่ดีนะครับเห็นเห็นไหมครับว่าคาดการณ์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะขึ้นอยู่นะครับผมแต่ว่าขึ้นไม่ได้มากอย่างที่ตลาดคาดการณ์ไว้แค่เท่านั้นเองนะครับผมนะสุดท้ายท้ายที่สุดครับดอลลาร์นะครับน่าจะมีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวแข็งค่านะครับก่อนประกาศขึ้นอีกครั้งตามสถิตินะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนนะครับ ทองน่าจะมีโอกาสปรับตัว นะครับ สูงขึ้นนะครับผมถ้าดูในส่วนของ Gold Spot นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดอลลาร์นะครับน่าจะมีการเทขายลงมานะครับอ่อนค่าลงมาเหมือนช่วงนะครับที่หลังจากที่เฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งที่ผ่านๆมานะครับรูปแบบ pattern เดิมครับนะฮะจะมีการอ่อนค่าก่อนนะครับพอปลายเดือนน่าจะปรับตัวแข็งค่าฉะนั้นใครที่พลาดในการซื้อทองคำในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับที่เห็นไหมครับที่ราคาทองเนี่ยมันทำโลต่ำสุดไว้ที่ประมาณ อ่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับสามสิบเหรียญตรงนี้นะครับก็อาจจะไปรออีกทีในช่วงของปลายเดือนนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะครับเราจะมีการประชุมนะครับในช่วงของวันที่ สิบสี่ ธันวาคมฉะนั้นนะครับตลาด เอฟเฟก นะครับมันก็จะน่าจะ มีโมเมนตัมขาลงอีกระลอกหนึ่งในช่วงของประมาณใกล้ๆวันที่ สิบสี่ ธันวาคมหรือสัปดาห์ก่อนการประชุมนั่นแหละครับอาจจะเป็นจังหวะที่เราซื้อทองคำที่ถูกอีกระลอกหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับน่าจะ sideway up ไปก่อนนะนะครับสำหรับใครที่พลาดขาซื้อนะครับผมก็อาจจะเป็นการเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่านะครับผมนะฮะส่วนใครรอหน่อยรอได้ก็อาจจะไปรอในช่วงของ ต้นเดือนธันวาคมนะครับเพราะตามสถิติแล้วนะครับในช่วงของธันวาคมนะครับถอยหลังไปประมาณ ห้า ปี หก ปีเนี่ยภาพรวมส่วนใหญ่ทองคำนะครับมักจะขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมไปจนถึงปลายเดือนเกือบทุกครั้งเลยนะครับผมฉะนั้นนะครับ ใครพลาดรอบต้นเดือนพฤศจิกาหรือรอบที่ทางธนาคาร สหรัฐหรือเฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งล่าสุดวันที่ สาม พฤศจิกายนก็อาจจะไปรอซื้อรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งตรงนั้นนะครับในระหว่างนี้เป็นการเก็งกำไรนะครับเป็นการเก็งกำไรย่อซื้อระยะสั้นทำได้นะครับผมนะแต่เป็นแค่ระยะสั้นนะครับผมนะ นะครับใครถือรอถือระยะระยะยาวไปรอต้นเดือนธันวานะครับตัวนี้นะครับก็ตั้งใจจะเอามาให้ดูในส่วนของนะครับวันที่เราจะต้องไปจับตากันนะครับในส่วนของภาพรวมทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับซึ่งผมได้สรุปเอาไว้แล้วว่านะครับน่าจะมีการประกาศนะครับไม่ใช่น่าจะมีโอกาส <laughs> มีโอกาส น่าจะมีการจัดประชุมเลยนะครับวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับต้องโฟกัสให้ดีนะครับผมนะฉะนั้นโอกาสสูงที่ทองจะย่อนะครับแล้วก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งนะครับผมฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับ เรามาติดตามกันอีกทีในช่วงของวันที่ สิบสี่ ใกล้ๆนะครับตรงนี้ตั้งใจจะให้ให้มาดูในส่วนของแผนการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับหรือกำหนดการนะครับการประชุมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับสำหรับวันนี้นะครับก็ นำข้อมูลสาระดีๆมาฝากนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับกับรายการทันเทน ลงทุนทอง Special ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ